ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผม pachill channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดนัดปากน้ำหลังสวนนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ หาด ปากน้ำหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ ก็บรรยากาศนะครับ ตอนนี้พระจันทร์กำลังเต็มดวงนะครับ จริงๆกล้องผมไม่ค่อยดีนะ ถ้ากล้องดีๆนี่จะจะเห็นแล้วสวยมากนะ ชัดมาก ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ฝั่งนี้เป็นถนนเลียบทะเลนะครับ ในวันเสาร์เนี่ย วันเสาร์คือวันนี้นะฮะก็จะมี ตลาดนัดด้วยนะครับ แล้วก็ จะมีผู้คนเยอะแยะมากมายนะฮะคนเนี่ย ถ้าผมว่า ประมาณ เป็นหกเจ็ดพันคนนะครับ ต่อต่อต่อนัดหนึ่งนะต่อตลาดนัดหนึ่ง ฝั่งโน้นนะครับ เป็นเรือ จักรีนฤเบศรจำลองนะฮะจักรีนฤเบศรจำลอง ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของ กรมหลวง ชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งเป็น เป็นที่นับถือของชาวชุมพรแล้วก็ บุคคลทั่วๆไปนะฮะ เนี่ยฮะ ป้ายที่อยู่หน้าชายทะเลนะครับ เขียนว่าปากน้ำนะครับ แล้วก็เขียนว่า Happy Beach ดูนะฮะ ตรงนี้สวยมาก แล้วก็เขียนว่า หลังสวนนะฮะ ก็คือปากน้ำหลังสวนนั่นเองนะครับผม ก็ในถ้าในช่วงวันเสาร์ถ้าวันธรรมดานี่จะไม่คลึกครื้นเท่าไหร่นะช่วงวันเสาร์ที่เป็นช่วงตลาดนัดเนี่ย จะมีผู้คนเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับที่มา มานั่งกินมานั่งรับประทานมานั่งพักผ่อนนะฮะเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ย จะเป็นตลาดนัด นะฮะเป็นตลาดนัดแล้วก็ จะมีของขายเยอะแยะนะครับ ทั้งอาหารทั้ง เครื่องดื่มตรงนู้นเป็นลาน ที่ได้ยินเสียงนะครับเป็นลานเอ่อลานดนตรี นี่ฮะตรงนี้สวยมาก ตรงนี้แสงไม่ดีนะครับ ถ้าว่าแสงดีๆนี่จะ จะจะดูสวยมากนะครับ แต่ว่าแสงมันแสงไม่ไม่ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศกันแล้วกันนะครับว่า ที่อำเภอหลังสวนก็มี มีบรรยากาศดีๆแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ pachill channel นะครับ อาจจะว่าบรรยายไม่ ตะกุกตะกักไปบ้างนะครับ ไม่นั่นเท่าไหร่ แต่ว่าก็ เนื่องจากว่าอยากให้พวกเราเนี่ยได้เห็นบรรยากาศดีๆนะฮะเนี่ยฮะดูผู้คนเยอะแยะนะครับ